ผมเคยเตือนท่านผบ.ตร.ไว้ในรายการสนธิเล่าเรื่องอย่าไว้ใจสันดานนักการเมืองที่ทำชั่วต้องการหาแพะรับบาปซึ่งท่านผบ.ตร.มีโอกาสเป็นแพะอย่างสูงแต่ท่านสร้างเกราะกำบังด้วยการสร้างผลงานของท่านโดยไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมสนธิ ลิ้มทองกุลได้เตือนท่านแล้วนะ เรื่องนี้ผมต้องพูดเพื่อฝากกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เพราะเรื่องนี้มีนัยยะทางการเมืองมีนัยยะทางการระหว่างประเทศทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรประเด็นร้อนเรื่องการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดกันอย่างหนักในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่จีนส่งเจ้าหน้าที่ชุดใหญ่นำโดยนายหลิวจงอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนลงไปตามแนวพื้นที่ชายแดนเมียนมาและเข้าพบเจ้าหน้าที่ไทยที่เกี่ยวข้องเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและหารือกันถึงการยกระดับปราบปรามแก๊งที่สร้างความเดือดร้อนให้ทั้งคนจีนจำนวนมากที่ถูกหลอกมาทำงานและเป็นเหยื่อรวมทั้งคนไทยด้วยเขามาพบเจ้าหน้าที่ไทยว่าอะไรที่ทำได้ขอประเทศไทยร่วมมือกันและสิ่งที่จีนขอไทยคือขอให้ไปให้สุดซอยเหมือนกับว่าจะรู้ว่าจะต้องมีรายการนี้ผมเลยต้องใส่เสื้อด้วยมาหลิวจงอี้พบหมดเลยนะฮะทั้งทวีสอดส่องน้ำตรียุติธรรมเจรตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกธวัชชัยตำรวจไซเบอร์พลตำรวจโท ไตรรงค์ผิวพันธ์อธิบดี DSI พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำตำรวจตรวจคนเข้าเมืองผู้บัญชาการพลตำรวจโทภานุมาตรปราบปรามยาเสพติดตลอดจนเลขาธิการสภาความมั่นคงล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี้ยนายหลิวจงอี้ได้เข้าพบปะพูดคุยเปิดอกแบบตัวต่อตัวกับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.ด้วยโดยมีการหารือข้อราชการเกี่ยวกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และคดีอื่นรวมทั้งจัดตั้งศูนย์ประสานงานและปฏิบัติการร่วมไทยจีนว่ากันว่ารัฐบาลปักกิ่งจัดชุดใหญ่นำโดยหลิวจงอี้มาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆเขามีข้อมูลลึกว่าใครเป็นใครที่เชื่อมโยงได้รับประโยชน์จากเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์การเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงมีนัยยะที่ถูกจับตาว่าจะนำไปสู่ปฏิบัติการร่วมแบบถอนรากถอนโคนตามมาหรือไม่อีกอย่างงานนี้เป็นงานจับเข่าคุยเปิดอกย่อมถือว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจต่อกันผบ.ตร.คนปัจจุบันจึงเป็นความหวังที่จะกู้หน้าภาพลักษณ์ประเทศไทยหลังจากเสียรังวัดจากนักการเมืองประเภทที่ชอบเต้นชาชาชาอย่างภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมหรือนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งแค่เรื่องตัดไฟฟ้าตัดอินเทอร์เน็ตที่จะทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่อนแอลงยังมะงุมมะงาหราโยนกลองกันไปโยนกลองกันมา จนประชาชนคนไทยเอื้อมระอาคนที่รู้จักพลตำรวจเอกกิติรัตน์นาดีน่าจะรู้ว่าเป็นคนประเภทคนจริงไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมยึดความถูกต้องแต่เขาจะเป็นคนที่ทำมากกว่าพูดว่ากันว่าที่ผ่านมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้จัด7มาตรการเชิงรุกทั้งเอ็กซเรย์พื้นที่สกัดกั้นอาชญากรรมตามแนวชายแดนตัดวงจรแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขู่ฟันสีกากีปล่อยเกียร์ว่างหรือมีเอี่ยวอันนี้ผมขอเติมอีกนิดนะฮะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่าขู่ครับฟันเลยใจอ่อนไม่ได้เด็ดขาดเรียกว่ายกระดับความเข้มข้นการปราบปรามอาชญากรรมโดยเฉพาะการแค่แก้ไขปัญหาคนต่างด้าวถูกหลอกลวงเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกข่าวมากนักเท่าที่ทราบฉายโดยออกมาผลการปฏิบัติในวันที่ 20-31 มกราคมที่ผ่านมาสรุปได้ว่า 1. ตรวจสอบคนต่างด้าว 7,076 ราย 2. จับกุมคนต่างด้าวผิดกฎหมายได้ 527 ราย 3. ปฏิเสธการเข้าเมือง 92 ราย 4. เพิกถอนการอนุญาต 11 ราย 5. จับกุมยานพาหนะเสี่ยง 72 คัน 6. ตั้งจุดตรวจ 2,218 จุดตรวจสอบยานพาหนะ 286,886 คันในเส้นทาง 268,429 คันและพาหนะข้ามแดนอีก 18,417 คันตรวจสอบป้ายทะเบียนรถและใบหน้าบุคคล 26,665 ข้อมูลตรวจสอบที่พักสถานีขนส่งจุดพักช่องทางธรรมชาติท่าข้ามต่างๆ 2,204 แห่งจำนวน 3,379 ครั้งทั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพบว่าผู้กระทำความผิดมีการเปลี่ยนเส้นทางและพยายามขนย้ายอุปกรณ์เปลี่ยนสถานที่ในการกระทำความผิดจะได้วิเคราะห์ข้อมูลและปรับแผนการปฏิบัติตรวจสอบและจับกุมดำเนินการทางกฎหมายโดยเด็ดขาดทุกรายหากพบว่าเจ้าที่ปล่อยปละละเลยหรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวพัวพันประพฤติมิชอบจะดำเนินการโดยทันทีนี่เพียงสั้นๆใน1สัปดาห์ที่สั่ง7มาตรการออกไปซึ่งผลเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอดูทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่าท่านผบ.ตร.จะทำได้แต่อย่าลืมผมเคยเตือนท่านผบ.ตร.ไว้ในรายการสนธิเล่าเรื่องเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาอย่าไว้ใจสันดานนักการเมืองที่ทำชั่วต้องการหาแพะรับบาปซึ่งท่านผบ.ตร.มีโอกาสเป็นแพะอย่างสูงผมตั้งข้อสมมติฐานสมมุติว่าแพทองธารชินวัตรไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและท่านสีจิ้นผิงอาจจะพูดว่าขอให้ประเทศไทยให้ความร่วมมือกับในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์พนันกับผมเลยอุ๊งอิ๊งต้องการเอาใจสีจิ้นผิงก็บอกว่าจะให้ความร่วมมือเต็มที่ทุกอย่างส่วนร่วมมือยังไงยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงท่านผบ.ตร.ท่านเองต้องสร้างเกราะกำบังป้องกันตัวท่านเองเพราะท่านจะเชื่อใจนักการเมืองไม่ได้แต่ท่านสร้างเกราะกำบังด้วยการสร้างผลงานของท่านโดยไม่เกรงใจหน้าอินหน้าพรหมคำว่าหน้าอินหน้าพรหมนั้นกว่าครึ่งหนึ่งก็คือตำรวจชั่วที่ท่านต้องจัดการอย่างเด็ดขาดจริงๆแล้วเนี่ยการโยกย้ายผู้กำกับ3คนใน3อำเภอนั้นผมเห็นด้วยแต่ท่านยังเด็ดขาดน้อยไปท่านต้องทำให้กองบัญชาการภูธรภาค 6ให้รู้ว่าทุกคนต้องรับผิดชอบหมดโรงพักหนึ่งท่านต้องมี รองผู้กำกับสืบสวนรองผู้กำกับปราบปรามสองตำแหน่งนี้ต้องโดนด้วยเพราะว่าเมื่อทำงานแล้วทำงานกับผู้กำกับถ้าผู้กำกับบกพร่องไอ้สองคนนี้ต้องบกพร่องด้วยเพราะทำตามคำสั่งจะยังไงก็ตามรองผู้กำกับสืบสวนรองผู้กำกับปราบปรามทั้ง3อำเภอ6คนต้องโดนย้ายเช่นกันจะผิดไม่ผิดไม่สำคัญเพราะว่าบกพร่องต่อหน้าที่นอกจากนั้นแล้วผู้การจังหวัดตากตากก็คือพื้นที่ของแม่สอดแม่ระมาดและก็พบพระผู้การจังหวัดตากท่านจะนั่งกระดิกเท้ามีความสุขได้ไงต้องย้ายท่านด้วยเพราะท่านคุมพวกนี้โดยตรงและในจังหวัดในกองบัญชาการภูธรภาคก็จะมีผู้การสืบภูธรภาคมีอำนาจสืบสวนสอบสวนทุกหน่วยงานในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 6ผู้การสืบของภาคก็ต้องโดนด้วยที่สำคัญรองผู้บัญชาการภาคซึ่งเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องการสืบสวนปราบปรามต้องโดนด้วยเอาละผู้บัญชาการภูธรภาค 6เป็นคนของยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นลูกชายของอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกพรศักดิ์ดุรงควิบูลย์จะเห็นแก่หน้าพ่อไม่เป็นไรแต่ต้องมีหนังสือออกไปตำหนิติเตียนให้ชัดเจนว่านี่คือการคาดโทษนี่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต้องสร้างก่อกำบังตัวท่านอย่างนี้ให้ตำรวจดีๆเขาเห็นว่าท่านเอาจริงแล้วให้ตำรวจสีเทาเนี่ยมันกลัวแล้วท่านต้องส่งพูดกับผู้บัญชาการตม.ว่าไอ้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นระดับรองผู้บัญชาการที่มีประวัติเอี่ยวกับจีนเทาจัดการให้เสร็จเรียบร้อยท่านคงไม่ทราบว่าอดีตตำรวจคนหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นผู้การขึ้นมาแล้วผมไม่บอกแล้วกันอยู่ที่ไหนไอ้ตำรวจบ้านี่มีเงินเป็นหมื่นล้านมีบ่อนตัวเองอยู่ในเมียวดีแล้วก็ยังคอยสนับสนุนส่งเสริมไอ้ตำรวจคนนี้แหละเป็นคนที่วางสายเคเบิลเดินไฟอินเทอร์เน็ตลอดแม่น้ำเมยเข้าไปยังเมียวดีปากไอ้ตำรวจคนนี้บอกไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วแม่งเกี่ยวข้องอยู่เต็มตัวเพราะว่าแหล่งสายสืบของผมรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิก็มีสายสืบของคุยทุกเรื่องสนธิเป็นนักข่าวนี่แหละจะไปลงไปให้ไปดูตรงนี้ดีหน่อยไปคุยกับชาวบ้านหน่อยไปคุยกับอดีตตำรวจที่เคยอยู่ที่นั่นเขามีความเห็นว่ายังไงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมเตือนท่านแล้วนะไอ้ตำรวจเลวๆอย่างเงี้ยชีวิตแม่งทั้งชีวิตไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่แม่สอดมาตลอดร่ำรวยชิบหายเลยมีบ้านยังกับวังมีสนามกอล์ฟอยู่ในบ้านอีกตำรวจอะไรกันท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แม่งร่ำรวยขนาดนี้ไปเช็คประวัติได้เลยสมัยก่อนมันเป็นใครมาจากไหนนี่ไงถ้าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะทำต้องทำแบบสุดซอยท่านอย่าไปทำแบบเกรงใจอย่าลืมนะครับคำโบราณเขาบอกเอ็นดูเขาแล้วเอ็นเราจะขาดอย่านะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่าทำตัวในที่สุดแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้กิตติรัตน์มันเป็นแพะได้แล้วท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับผมจะเตือนอย่างหนึ่งหลิวจงอี้เนี่ยเขามีสายเขาอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไม่งั้นจะมีเอาข้อมูลนี้มาให้เราได้ไงแล้วในสถานทูตจีนในประเทศไทยอย่าลืมว่าก็มีคนติดตามเรื่องนี้มาแหล่งข่าวพวกนี้เขาจะส่งต่อกลับประเทศจีนว่าตำรวจไทยหน่อมแนมไม่ทำจริงทำเหมือนกันแต่ไม่สุดซอยเหมือนอย่างที่จีนขอร้องมาแล้วถ้าหวังอี้เกิดเผอิญไปเจอรัฐมนตรีต่างประเทศหรือไปเจอ ใครก็ตามที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเขาบอกว่าผมมีข้อมูลมาแล้วว่าตำรวจไทยทำไม่สุดซอยอุ๊งอิงแพทองธารซึ่งกำลังจะต้องการเอาใจสีจิ้นผิงก็ต้องหาแพะแล้วใช่ไหมใครเล่าจะเป็นแพะได้ดีเท่ากับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่ายครับสนธิ ลิ้มทองกุลได้เตือนท่านแล้วนะอย่าลืมนะครับผมได้เตือนท่านแล้ววิธีเดียวที่ท่านปกป้องตัวท่านเองได้คือการทำงานจริงทำงานสุดซอยไม่เห็นแก่หน้าพี่หรือน้องในวงการตำรวจด้วยกัน ถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม